มาแต่ละก้าวต้องมีเป้าอย่าลืมครู อยากแข่งอยากชนะจงตามครูไป ครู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  ไม่เคยลืมไม่เคยล้มเหลว จงช่องเสียเนื้อเสียนให้ความรู้ไม่พูดเล่นเอาจริง
อาจารย์นกกระจิบนำเรือยอมากดขุนคู่ต่อสู้ครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้หลบขุนจากตากดขึ้นไปที่ชอหก อาจารย์นกกระจิบนำเรือขึ้นมาชอสอง เตรียมนำเรือที่กอหนึ่งมากดขุนนะครับ คู่ต่อสู้โยกม้าไปที่กอห้า อาจารย์นกกระจิบนำเรือมากดขุน คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไปจอหก เมื่ออาจารย์นกกระจิบพร้อม ตัดสินใจบุกคู่ต่อสู้ด้วยการส่งเม็ดมาไล่โคน คู่ต่อสู้นำเบี้ยขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมากิน ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจถอยโคนลงมา อาจารย์นกกระจิบ ทำแต้มเบี้ยเข่าลอยครับเพื่อระเบิดหน้าขุนของคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเบี้ยยอขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยขึ้นมากิน คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบโยกม้าบุกขึ้นมาที่จอสาม คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ชอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมาบุกที่จอสี่ จะกินเม็ดรุกฆาตนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจนำเม็ดขึ้นไปไล่โคน อาจารย์นกกระจิบนำม้ากินเบี้ย คู่ต่อสู้ตัดสินใจนำเม็ดกินโคน อาจารย์นกกระจิบนำม้ามารุกฆาตครับ คู่ต่อสู้หลบขุนลงมา อาจารย์นกกระจิบนำม้ากินโคน ขู่จะรุกจนนะครับนำม้ามารุกตานี้จน ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจนำม้าไปที่ฉอห้า อาจารย์นกกระจิบนำม้ากินเรือ คู่ต่อสู้นำเรือกินตอบ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุกฆาตกินเรือครับ คู่ต่อสู้หลบขุนขึ้น อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจกินเรือ คู่ต่อสู้นำขุนกินม้า อาจารย์นกกระจิบนำเรือกินเม็ด ฝ่ายคู่ต่อสู้มองเห็นว่าตนเองไม่มีเรือนะครับผม เป็นรองสักหมากจึงตัดสินใจยอมแพ้ท่านอาจารย์นกกระจิบไปในจังหวะนี้ครับผม ในจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยขอสี่ขึ้นมา คู่ต่อสู้นำเรือมเหสวนมากดขุนครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนมาผูกเบี้ยไว้ คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นเป็นม้ายงขวา อาจารย์นกกระจิบบุกคู่ต่อสู้ด้วยการกินตัดเบี้ยที่คอห้า ฝ่ายคู่ต่อสู้กินตอบ อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมาที่ขอสามเรียกว่าม้าฉงนโจมตีเบี้ยของคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจนำเบี้ยที่งอสี่กินเบี้ยที่คอสามหงาย อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมากิน คู่ต่อสู้นำม้าขึ้นไป ไล่เบี้ย อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยมาไล่ม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าไปไล่เรือ อาจารย์นกกระจิบหลบเรือจับกินม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยม้ามาที่จอสี่ โจมตีโคน อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยกินไม่ได้นะครับเพราะว่าเรือคู่ต่อสู้กดขุนอยู่ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาผูกโคนไว้ ฝ่ายคู่ต่อสู้หลบม้าไปไหนไม่ได้จึงตัดสินใจนำม้ากินโคน อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมากิน คู่ต่อสู้นำเรือไปผูกเบี้ย และโจมตีเบี้ยตรงกลาง อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาจอสามจะขึ้นมาไล่เรือครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรืออีกลำขึ้นเป็นเรือมเหสวน อาจารย์นกกระจิบปักคนขึ้นมาไล่เรือ คู่ต่อสู้ลากเรือลงมา อาจารย์นกกระจิบนำม้ากินเบี้ยไล่เรือ ฝ่ายคู่ต่อสู้หลบเรือมาที่กเจ็ด อาจารย์นกกระจิบได้กินเบี้ยจอหกฟรี คู่ต่อสู้นำโคนไปไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบถอยม้ามาตามคอห้า คู่ต่อสู้ขยายม้าไปที่กอห้า อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยขึ้นมา คู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้นคอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยคู่ขึ้นมา เป็นลักษณะของเบี้ยเทพยดานะครับ คู่ต่อสู้นำเม็ดไปแลกกับเบี้ย อาจารย์นกกระจิบถอยม้ามาที่งอสาม คู่ต่อสู้นำเรือมารุก อาจารย์นกกระจิบนำขุนบุกขึ้นมาไล่กินม้าครับ คู่ต่อสู้ถอยม้ากลับมา อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดขึ้นมางอสอง คู่ต่อสู้ตัดสินใจนำเม็ดกินแลกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมากิน คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไปแลก จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจกินแลกโคน คู่ต่อสู้นำม้าขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบถอยขุนลงไป คู่ต่อสู้นำเรือมาจับกินม้า อาจารย์นกกระจิบหลบม้าขึ้นมาบุกไล่เรือ คู่ต่อสู้หลบเรือมาที่จอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำเรือกอมาจอหนึ่ง กดขุนคู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นงอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมาคอสาม คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่งอแปด อาจารย์นกกระจิบนำเรืออีกลำออกคลอง คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่คอแปด อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมาขอสี่ คู่ต่อสู้นำม้าขึ้นไปขอห้า อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุก คู่ต่อสู้หลบขุนขึ้น อาจารย์นกกระจิบส่งม้ามารุก คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่กอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำม้าที่คอห้ากินโคน คู่ต่อสู้ตัดสินใจนำเรือกินม้า อาจารย์นกกระจิบนำม้ามารุกฆาตกินเรือ คู่ต่อสู้หลบขุนขึ้น อาจารย์นกกระจิบ นำเรือกินแลกเรือคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินแลก อาจารย์นกกระจิบนำม้ากิน คู่ต่อสู้ส่งเบี้ยไปไล่เม็ด อาจารย์นกกระจิบนำเรือรุก คู่ต่อสู้ถอยขุนลงมา อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมากินเบี้ย คู่ต่อสู้นำม้าไปรุก อาจารย์นกกระจิบนำขุนบุกเข้ามาปิดกินม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าไปที่คอสอง อาจารย์นกกระจิบนำขุนบุกเข้ามา คู่ต่อสู้นำม้ากินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำม้ามาที่คอหก คู่ต่อสู้นำม้าไปที่คอสอง อาจารย์นกกระจิบนำเรือรุก คู่ต่อสู้หลบขุนลงมา อาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ย ฝ่ายคู่ต่อสู้เดินเบี้ยริม อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุกจนครับผมชนะคู่ต่อสู้ไปได้อย่างสวยงาม ในจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยขอสี่ขึ้นมา คู่ต่อสู้ตัดสินใจเดินเบี้ยขอหกไปขอห้า อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยคว่ำขึ้นมาโจมตีเม็ดเพื่อสร้างทางเม็ดโพรงกระรอก คู่ต่อสู้ตัดสินใจนำเม็ดกินแลกสองเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยเข้ามากิน คู่ต่อสู้นำม้าขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยมาไล่ม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยม้ากลับมา อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมาขอสี่ คู่ต่อสู้นำโคนไปที่ขอหก อาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยกอสี่ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินแลกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบปักเม็ดขึ้นมาไล่โคน คู่ต่อสู้เลือกหลบโคนขึ้น อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมาคอสามเป็นม้ามังกรสลับซ้าย ฝ่ายคู่ต่อสู้ปูเบี้ยจอห้า อาจารย์นกกระจิบนำม้ากินเบี้ยริม คู่ต่อสู้กินม้า อาจารย์นกกระจิบนำเรือขึ้นมากิน คู่ต่อสู้โยกม้าไปที่ชอหกโจมตีเบี้ย อาจารย์นกกระจิบเลือกที่จะยันเบี้ยไว้ไล่ม้าครับคู่ต่อสู้ถอยม้ามาที่ชอแปดเตรียมขึ้นไปที่จอหก อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมางอสาม คู่ต่อสู้นำม้าขึ้นไปจอหก อาจารย์นกกระจิบนำม้ามาที่ขอสามผูกเม็ด คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นจอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาคอสอง คู่ต่อสู้นำเรือชอมาที่ขอแปด อาจารย์นกกระจิบเดินเรือผูกเม็ดนะครับ คู่ต่อสู้นำเรือขึ้นไปแลก อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาซ้อน ฝ่ายคู่ต่อสู้หลบเรือมาซ้อนโจมตีม้า อาจารย์นกกระจิบนำเรือที่กอหนึ่งขึ้นมาผูกม้า ในจังหวะนี้คู่ต่อสู้ตัดสินใจนำม้ากินตัดเม็ดครับ อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยขึ้นมากิน คู่ต่อสู้นำม้ากินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำม้ากินเข้ามา คู่ต่อสู้นำเรือไปรุก อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาคอสาม คู่ต่อสู้นำเรือกินโคน อาจารย์นกกระจิบนำเรือกินเบี้ย คู่ต่อสู้ส่งเบี้ยไปรุก อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยขึ้นมากิน คู่ต่อสู้นำเบี้ยกินรุก อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมากิน คู่ต่อสู้นำเรือกินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุก คู่ต่อสู้หลบขุนลงมาที่จอแปด อาจารย์นกกระจิบนำม้าลงมาบุกครับ จะนำม้าโยกมารุก คู่ต่อสู้นำโคนขึ้น อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาไล่เรือ จังหวะนี้ถ้าคู่ต่อสู้นำเรือกินแลกเรือนะครับ อาจารย์นกกระจิบจะโยกม้ามารุกก่อนนะครับ ค่อยถอยเรือไปกิน ฝ่ายคู่ต่อสู้จึงตัดสินใจหลบเรือมากดขุนครับ จะนำโคนไปรุกนะครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบเลือกที่จะนำขุนเข้ามาบุก ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจนำเรือกินโคน อาจารย์นกกระจิบนำม้ามารุกฆ่ากินเรือ คู่ต่อสู้ตัดสินใจยอมแพ้ในตานี้ครับผม